โอเคครับ วันที่ 26 นะครับ มกราคมนะครับ 2565 นะครับ ก็ซ่อมเครื่องวัดความเร็วรอบนะครับ TA 100 ยี่ห้อ GTC นะครับ ก็เวลาแกะออกมาแล้วก็น็อต4ตัวนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ 1 2 3 4 Serial Number จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น Serial Number ของเขา นะครับ 150601 นะครับ ก็มีปุ่มแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือผมทดสอบนะครับ ค่านะครับออกมานะครับ มันก็จะดิ้นนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือ นะครับ 4 จังหวะนะครับ 3 สูบนะครับ 4 สูบนะฮะ ค่าจะลดลงนะครับ 5 6 นะครับ 7 ไม่มีนะครับ ก็จะเป็น 8 นะครับ มันก็จะทอนลงมาเรื่อยๆ นะครับ 10 11 12 นะครับ ถ้าใครสนใจตัว calibrate นะครับ ไม่เกิน 100 บาทนะครับ สนใจก็ โทรมานะครับ ผมสอนทำได้อุปกรณ์แค่ไม่กี่สิบ ไม่ถึง 10 บาทนะครับ ก็รวมแบตเตอรี่รวมอะไรก็ไม่เกิน100อะนะครับ ก็ ลองดูนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ปรับนะครับ 2 จังหวะนะครับ 4 เดี๋ยวนี้ดิสนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ อยู่ที่รอบนะ RPM นะครับ โอเคนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าจอจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ จอจะเพี้ยนไปนิดนึง สีจอผิดปกติ น่าจะมีคนซ่อมก่อนผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ KS304 นะครับ ก็วงจรไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ จะดึงแบตเตอรี่มาจาก ไฟนะครับที่กับที่จุดบุหรี่เลยนะครับ วงจรจะแตกต่างกัน นะครับ สังเกตก็คือ TA 303 นะครับ TA 303 หรือมันคือจริงๆแล้วมันคือ KS 304 นั่นแหละ นะครับ เมืองไทย บ้าไปนิดนึงนะครับ ต้องการ ISO นะครับ ก็ให้บริษัทต่างๆเนี่ยเปลี่ยนจากคำว่า TA 303 มาเป็น KS 304 บ้างนะครับ เป็นยี่ห้ออื่นบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันก็มาจากที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ TA 100 นะครับ ก็คือมันมาจาก GTC ทั้งหมดแหละนะฮะ เห็นไหมฮะ GTC นะครับ ตัวนี้ก็ GTC เหมือนกันนะครับ ก็ เอาเป็นว่า เราก็ตาม GTC ก็ GTC แล้วกันนะครับนะโอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่งคืนนะครับ ใครมีปัญหาก็ส่งมานะครับ